เย้ไม่สูงค่ะ มิงกลาบา มาแล้วค่ะอยู่ที่ไหนนี่
วันนี้มาเที่ยวไหน
บ้านนาตากองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บ้านนาตะกองนะคะ ที่ แม่สาย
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 เออแม่สายเหรอ
ใช่
แม่สายแม่สาย
แม่สาย
แม่สายสิ ยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงบ้านถ้ำเท่าไหร่
โอเค โอเค ตอนนี้สั่งอาหารแล้วค่ะ สั่งมีอะไรบ้าง ส้มตำ
ส้มตำ
ขาไก่ แล้วก็ข้าวเกรียบ แล้วก็อะไรอย่างคือไก่อะไรคั่วแห้งก็ไม่รู้
ผัดไก่สมุนไพรอะไรไม่รู้
ไก่คั่ว
ไก่คั่วกลิ้งใช่ป่ะ
ไก่คั่วอะไรไม่รู้
ไก่ทอด
คั่วแห้งไก่
มามา ผ่านไปผ่านมา
คือตอนนี้อากาศมันร้อนมากค่ะ ก็เลยมานั่งที่มันแช่น้ำ
มาแช่น้ำ
เอาเท้าแช่น้ำ บรรยากาศดีมาก
จับไว้
อ่ะ
อย่าวาง
จับไว้นะไม่มี
เออยาดี
จับ
ที่วาง
อุตุ ပူ လို့လေนี่တော့ဒီထိုင်းဖက်မှာမဲဆိုင်ဖက်မှာပေါ့နော်အစားတော့ဆိုင်တစ်ဆိုင်ရှိတယ်သူကရေချောင်းနဲ့ဟိုဟာလာထိုင်နဲ့ခြေတော့စိန်လာတော်တော်အေးတယ်
ไว้อย่าวาง
เหยียบเมียว
แต่မြောက်မဟုတ်ဟဲ့
เมียว
မြောက်မဲထင်တယ်
ยาวแม่ยาวแม่แต่เนี่ยเนี่ยอะไร
ရေချောင်းရေမြောင်း
โอเค လူတဲ့တအားများတယ်ဟမ်
ဆိုဘူးလို့ လာတယ်
ထိုင်လို့ ကောင်းတယ်လာနော်ที่นี่สวยมากเลยค่ะ
ကလေး ကလေး အရင်ကြိုက်
အေးစိတ် နေပဲ အေးစိတ်နေပဲ
ลาจ้าเนาะ
လာလေလို့ရတယ်နော်
ถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สายก็มาเที่ยวที่นี่นะคะ ที่นี่เด็กๆมาก็โอเคเลย คนเยอะมากเลยค่ะ กินกินกิน
กินกินไม่มีตะเกียบมีนี่
ไม่มีตะเกียบก็
เขาเขามีแต่ช้อนเอาเอาช้อน
เนี่ย ตะเกียบที่พ่อแม่ให้มา
กับแบ่งดีกว่า
หืม
เนี่ยแบ่ง
แบ่งให้
อ่ะ ไม่เป็นไรถ่ายอยู่ก็ได้แต่ว่าจะจะ
อืม อร่อยมากเลย
กุ้งฝอยก็อร่อยนะ
อันนี้ ไอ้หลังหัวเลย
กุ้งทอด
ปลาซูนเต้เต้เลจอเลยอะจอ
อาจออาจอผสมจอ
อันนี้คือกุ้งฝอยทอดอร่อยมาก
ไก่ทอดหมดแล้ว
อืม อร่อย
นั่นน่ะ
นี่น้ำทันทำไม
ไป ตัวใหญ่
อืม
น้ำคือบัวแหละ เอาครึ่งนะเอาเลย
อาหารก็อร่อยทุกอย่างเลย โอเคงั้นงั้นเราก็กินก่อนเนาะกินก่อนเดี๋ยวค่อยพาเดินเล่นในในน้ำโอเค
พี่หลงใจกับน้องที่พี่เชียงเขาแล้วไหม